เดี๋ยวก็ เอาเอาเอากระถางดอกไม้ออกก่อนอู้ ระวังตัวบุ้งเด้อ ตัวบุ้งเยอะมากเลยค่ะ
ความแรงของเป่า
โอ้ มา นี่ค่ะมันติดบ้านตัวบุ้งขึ้นบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ละ
บุ้งเยอะมาก
เดี๋ยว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  ไอ้ละ
โอ้มันอันนี้มัน
ตกแต่ตรงไหม
โอ้ยเก้าโอ้ยโอ้ย
เย็นน่ะ
ถังสีถังสีอุ้ย
ใจเย็นๆครับ
คนตัดมันก็ใจร้อน เครื่องใหม่ค่ะลองเครื่องใหม่ เดี๋ยวเอาต้นกันเกามาปลูกแทนค่ะ เพราะว่าต้นหูกระจงนี่ตัวบุ้งชอบมาก ตัวบุ้งทุกปี วันนั้นติดหน้าอกน้องเจ้าเอ๋ย โอ้เสียงดังหน่อยนะคะ จะเอาออกแล้วค่ะ ลูกก็เอาบันไดสิลูก เอาบันไดสิลูก ก็โน่นบันไดโน่นไง
จะได้สามร้อยไหม
ฮะ โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอาบันไดอ่ะบันไดอยู่ฝั่งโน้นอ่ะโอ้เนาะ เออ
ตัดตัดเก้ามันมันกดลงเลย
ฮะ ไม่ได้มันตัดยาก เสื้อแขนยาวก็นุ่งอ่ะ ตัวบุ้งเยอะอ่ะ ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่อ่ะ ตัวบุ้งอะไรไม่รู้บุ้งผีเสื้อบุ้งอะไร เพกามาตั้งหน้าเพกา ไว้ต้นมะม่วงใกล้ต้นมะฮะ ว่าไปเลย ลูกไม่เอาไม้มาดันหน่อยอะ ไม้มาดันหน่อยลูก ไม้ตรงข้างเนี่ย ลูก
ปอปอปอ
อืม ตัวบุ้งเยอะมากเลย เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ลูก นี่ไง เยอะมากเลยค่ะ แต่อันนี้มัน อันนี้แก่แล้วนะคะ มันต้องบากเป็นตัวบี ไปเอาไม้มาดันหน่อย ก็มันหนักอะลูก มันหนักไปทางนั้นน่ะ ลงแล้วค่ะ นี่ค่ะ ลงแล้ว ลงแล้ว นี่ค่ะ ตัวบุ้งเต็มเลยค่ะ เลยกลัวไหม ต้นใหญ่มาก ต้นหูกระจง มาหรือเปล่า มีหรือเปล่า
ไปตัวหนึ่งเมื่อกี้